สวัสดีค่ะทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะไปทำผมกันแก เราจะเปลี่ยนลุคเลยนะคะคือตัดสั้นเออเท่านี้ อยากเข้าวงการย้อมผมค่ะเข้าแล้วออกไม่ได้จริงๆถึงสภาพผมเราจะแบบอ่าเป็นอย่างนี้แล้วเราก็จะไม่ออกนะคะแต่ว่าวันนี้คือเราจะเปลี่ยนลุคเลยนะคะคือตัดสั้นเออเท่านี้อ่ะ <laughs> ประมาณที่คิดไว้คือประมาณนี้นะเออประมาณนี้นะคะเดี๋ยวลองดูก่อนว่า
สไตลิสต์ของเราเนี่ยจะออกแบบให้ประมาณไหนนะคะ ก็คือ
ตัดสั้นแล้วแล้วก็วันนี้จะฟอกฟอกทั้งหัวเลยฟอกให้มันขาวไปเลยนะคะแล้วเราก็อยากทำเป็นสีประมาณนี้ที่คุยกับช่างไว้นะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า
เราจะทำได้ไหม จะทำได้หรือเปล่า
เพราะว่าผมเรานั้นก็ไม่ใช่ว่าจะสภาพดีเหมือนเคยเข้าใจปะ
มันก็ผ่านการทำสีผ่านการยืดอะไรอย่างเงี้ยมาหลายรอบแล้วเนาะ
ก็มาลุ้นกันนะคะแต่ว่าคือเราอยากทำอ่ะเออเป็นแบบอยากทำจริงๆอยากทำมานานละเออเป็นสีเทานะคะแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเทาเนี่ยจะออกไปทางไหนนะคะคือที่คิดไว้อะเป็นประมาณนี้เทาออกทางแบบฟ้าๆหน่อยแต่ว่าเอ๊ะหรือจะเป็นเทาแบบประมาณนี้เดี๋ยวลองไปคุยกับช่างดูเพราะว่าเป็นคนลังเลจ้ะ <laughs> ไปถึงฉันก็แบบเอ๊ะ เอาดีนะเอาดีนะอ่ะแต่เราคิดไว้แล้วประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ทุกคนอาจจะคิดว่าเอ้าแล้วถ้าผมเสียทำไงดีคะนู่นนี่นะไม่ต้องกลัวเราคิดไว้แล้วว่าถ้าผมเราเสียเราจะตัดรองทรง เจอแน่ <laughs> โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปร้านกันดีกว่า ร้านเดิมนะจ๊ะวันนี้ก็ลาพิลาบิเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเขาทำสีได้แบบตรง reference แล้วก็ชอบชอบการสระผมของเขามาก
อยากแบบอยากไปสระทุกวัน เพราะว่าชอบมาก อยากมีเงินสระผมทุกวัน เพราะว่าเขาสระปุ๊บอะหัวเรามันไม่เน่าอะแก
ฉันเป็นคนที่มีมีกลิ่นตรงหนังศีรษะง่ายแล้วก็สระวันเว้นวันเพราะว่าขี้เกียจสระและอีกอย่างหนึ่งอ๋อวันนี้ที่อยากจะตัดสั้นเพราะว่าร้อนคือเป็นคนที่
สระไม่เท่าไหร่เอาสระผมอะแต่เป่าผมกว่าจะแห้งอย่างเงี้ยบางครั้งมันก็หงุดหงิดช่วงนี้ก็แบบ
เออเปลี่ยนลุคบ้างอะไรบ้างเนาะ ป่ะเดี๋ยวเราจะไปกันนะคะ อ่าทุกคนนะคะเดี๋ยวเราจะมาเลือกสีกันนะคะ ก็ที่คิดไว้อะเขาว่าแบบอยากแบบโทนเนี้ย แต่สีนี้ก็สวยเนาะ <laughs> ถ้าแบบนี้มันก็จะเฟดไปเป็นแบบประมาณนี้พอดีใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าเราจะฟอก
อืม โอเคงั้นก็ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่ากี้คุยกับ เพื่อนนะคะบอกว่าอยากตัดสั้นนะเพื่อนบอกว่าอยากให้ไว้ยาว
ยาวดีกว่า
<laughs> ยาวดีกว่า โอเคเปลี่ยนแผนก็ผมยาวก่อนลองฟอกดูก่อนละกัน
แบบยอมไปก่อนเนาะถ้าเบื่อค่อยไปตัดออกก็ได้เนาะโอเค
ใช่ใช่ค่ะ เมื่อกี้ที่แบบถอดแมสออกเพราะว่า <laughs> ดื่มน้ำนะคะกินข้าวเมื่อกี้แวะไปกินข้าวร้านตรงข้ามเหมือนเดิมแล้วก็ ตามมาอีกนะคะหลังอาหารวันนี้เรากินแบบ
เราไม่ได้กินข้าวเช้าก็เลยต้องกินเป็นหลังอาหารมื้อแรกของวันนะคะ
ก็สำหรับใครจะสั่งก็สั่งได้นะคะ
โอเคเดี๋ยวเราจะฟอกกันก่อน
ถ้าจำไม่ผิดนะ เห็นบอกว่าวันนี้ฟอกก่อนแล้วก็พรุ่งนี้มาลงสีอีกรอบหนึ่ง ก็เดี๋ยวดูก่อนว่า
เขาจะทำทันไหมต่างๆนะคะ
อันนี้คือผมที่เฟดจากสีน้ำเงินนะคะ สีรอบที่แล้วจำได้ปะเออที่เรามาทำสีน้ำเงิน ก็คือเนี่ยมันเฟดออกประมาณนี้นะคะ เห็นไหม ตรงที่เราฟอกด้านในมันก็จะมีความเทาๆอยู่นะคะทุกคน คือจุดหมายของเราคือแบบอยากต้องการแบบเทาสว่างเนาะ ก็เลยแบบว่าจะทำเป็นออก
สีแบบน้ำเงินนิดๆเนี่ยเออตามที่เราบอกนะคะ เมื่อเวลามันเฟดไปแล้วอ่ะมันจะกลายเป็นสีเทา
เพราะว่าเวลาเราสระผมเนี่ยไม่เกินประมาณ สี่ห้า ครั้งอะไรเงี้ยนะคะ ก็ก็เริ่มเฟดแหละ ก็เหมือนแบบคล้ายๆแบบทำเผื่อไปนะคะทุกคนสำหรับใครเป็นทริคอีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับใครที่อยากจะทำผมเนาะ นี่นะคะทุกคนกำลังจะเริ่มทำแล้ว เราใส่อุปกรณ์แล้วนะคะ อันนี้เป็นอะไรคะ
เป็นสเปรย์ป้องกันหนังศีรษะค่ะ
ว้าวก็จะไม่ค่อยแสบหัวใช่ไหมคะ
ก่อนที่จะ ใช่ค่ะ
เย้ ผมหนูถือว่าไปยังคะ <laughs> ยังรอดไหมคะ
ยังรอดค่ะยังได้อยู่
อ่า ยังได้อยู่เนาะ อันนี้คือฟอกรอบที่สองเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะมาเป่าแห้งนะคะ พรุ่งนี้ค่อยมาลงสีอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะได้แบบนี้ค่ะ <laughs> ช่วงนี้ผมแห้งมาก จะต้องแบบทรีทเมนต์หน่อย คือตอนแรกพี่เขากลัวว่าจะเป็นวุ้นมากเลย เพราะว่าผมเราเส้นเล็กมากทุกคน แต่ว่าน้องแข็งแรง น้องยังไหว ต้องปรบมือให้น้องนะคะทุกคน เออ น้องมีความสู้นะ วันนี้เราก็จะกลับกับสภาพนี้ก่อนเพราะว่าร้านจะปิดแล้ว เมื่อกี้ช่างบอกว่าให้ใช้ทรีทเมนต์บ่อยๆหลังจากนี้ไป ครีมนวดก็ไม่ต้องก็ใช้เป็นทรีทเมนต์
ทรีทเมนต์แทนเลย
ก็อันนี้สาขาที่เรามาทำอยู่ที่อโศกนะคะ ก็สามารถ search ใน Google ได้เลยว่าเป็นละพิละบินะคะ แต่ถ้าส่วนใครที่มันจะมีสาขาสยามใช่ไหมคะ พร้อม
พง
พร้อมพงษ์สยามอารีย์
สยาม
สีลม
อ่า
โอ้โห ทุกคนมีแบบแทบจะทั่วกรุงเทพแล้วนะ <laughs> ลองลองไปได้นะคะ รับรองว่าจะแบบได้สีถูกใจแน่นอน ฮัลโหลทุกคนนะคะ เปิดคลิปอีกหนึ่งรอบนะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะจ๊ะ ก็เมื่อวานเราฟอกไปแล้วใช่ปะ วันนี้เราก็จะไปลงสีกันนะคะ ไปลุ้นกันว่าสีจะออกมาแบบไหน วันนี้ก็เลยแต่งตัวให้มันเข้ากับสีผมที่เราเลือกไว้ เออ มีความเจ้ายงเจ้าหญิงไหมแก น่ารักอยู่เด้อ เออ ว่าบ้า โอ๊ยชมตัวเองอีบ้าเอ้ย โอเคนะคะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะไปลงแล้วก็จะมาบอกมาอัปเดตกันนะคะ เมื่อวานนะว่าจะแบบเฮ้ยมานั่งเมาว่าฟอกอะรู้สึกยังไงบ้างนู่นนี่นั่น เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเมาส์ทีเดียวหลังคลิปนี้หลังลงสีเสร็จดีกว่านะคะ ก็คือ เมื่อวานติดงานมัวแต่ไปไลฟ์สด พอไลฟ์สดแจกของ เอฟ ซี ไปอีกนะคะ เมื่อวานแจกกูต้ามันอีกไปทั้งหมด สิบเอ็ด คนว่ะว่าซา สามพันกว่าบาทยั่วๆนะจ๊ะแจกจริงส่งจริงค่ะส่งฟรีนะคะ เราเป็นคนที่แบบเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะจ๊ะอยู่แล้วหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อย่าเล่นโทรศัพท์กันขับรถ ถึงร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวจะลงสี <laughs> หิวหิวก็เลยแบบซื้อกล้วยมานะคะ นี่เขาก็จะมีน้ำบริการด้วยนะคะ แต่ปกติก็คือเราจะเดินไปซื้อน้ำตรงข้ามใช่ปะแต่วันนี้ปิดวันจันทร์เราจะถ่ายขั้นตอนให้ดูนะคะว่าเขาทำอะไรกันบ้างเนาะวันนี้เหมือนจะมีลงทรีทเมนต์ด้วยนะคะ ทุกคนเพราะว่าผมเราแห้งไม่ไหวแล้ว ตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่คะ
ตอนนี้เรากำลังจะลงบริเวณโคนนะคะ ซึ่งโคนก็จะมีความเป็นสีเทาออกฟ้าแบบเข้มๆนิดนึง
อืมมันจะได้ไล่เฉดสีลงมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อยู่ได้นานด้วยนะคะ
อืม โอเคนะคะ วันนี้เราก็ให้เพื่อนเราจัดดีไซน์อีกแล้วทุกคนเมื่อกี้มีความแบบกุ๊บกิ๊บเพราะว่าคือก็แบบเออเธอต้องการยังไงเพราะว่าแล้วแต่เลยเนาะแล้วแต่แบบลูกค้าชอบว่าต้องการแบบสีโทนเดียวไปเลยไหมแต่ทีนี้ก็แบบเออเราชอบอะไรที่มันมีลูกเล่นเนาะเขาเลยบอกว่าอ่าเพื่อนเราก็เลยเสนอว่าอ่ะทำไฮไลท์ไหมไฮไลท์แบบอาจจะมีสีชมพูแบบ แบบแซมแซมเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามันจะมีความกิมมิคขนาดไหนทุกคนคือตื่นเต้นทุกครั้งที่มาทุกครั้งที่มาทำผมที่นี่คือยอมรับเลยว่าตื่นเต้นมากแบบ คือเพื่อนเราจะมีอะไรให้เล่นตลอดคือแบบเออมันเก๋มันเลิศนะคะโอเคเดี๋ยวเรามารอดูกันนะจ๊ะ
A few moments later.
คนชอบคนถามว่าอันนี้คือสีนี้คืออะไรคะสีอะไรคะ <laughs> ก็อยากทำตามแล้วก็แบบแต่เราบอกว่าเอ้ยยังไม่ได้ลงสีนะอันนี้คือฟอกนู่นนี่นั่นใช่ แต่ว่าจะบอกว่าทุกคนอันนี้คือไม่ได้ตอแหลทำที่นี่ไม่เหม็นอะ หัวไม่เหม็นอะแบบหมายถึงแบบ
ทุกครั้งที่ทำเคมีบางครั้งมันจะมีกลิ่นใช่ไหมแบบ
มันจะมีกลิ่นแรงถ้าถ้าทุกคนแบบไปฟอกเองหรือว่าไปซื้ออะไรมาฟอกหรือว่าบางร้านอะมันกลิ่นมันจะแรงมากฉุนหัวอะแบบ
คือเคย feel แบบแมงหวี่ตอมหัวปะ
<laughs> แต่นี้ไม่มีไม่มีคือกลิ่นดีมากนะคะ
และที่สำคัญคือออร์แกนิก
อื
ใช่
ม
ถนอมในเรื่องของหนังศีรษะด้วย
อืม ก็จะลดเคมีใช่ไหมส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ
แต่ที่นี่คือชอบที่สุดคือการนวดหัว คือแบบกล้ายืนยันใครมาสระที่นี่ต้องติดใจทุกคน แล้วมันไม่ค่อยเหม็นนะเธอ <laughs> สระเองแล้วมันไม่หายเหม็นสักที
ที่นี่ก็จะเน้นการ สระผมค่อนข้างที่จะนานเพราะว่าอยากให้มีความรู้สึกว่ามาร้านทำผมแล้วมีความรู้สึกผ่อนคลายด้วย
อืมผ่อนคลายจริง อันนี้ผ่อนคลายจริงกล้ายืนยัน เราจะล้างผมกันแล้วนะคะ นี่จะบอกว่าที่นี่ล้างดีมาก แต่ว่าตอนที่ล้างเขาจะปิดตาก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนนะคะ สีที่เราได้ก็จะประมาณนี้เลยก็เลยคือพกคอนแทคมาเองนะคะ ให้มันเข้ากับแบบสีนิดนึงนะจ๊ะ อันนี้ก็จะมีความ ombre ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราขออนุญาตถ่ายรูปกันก่อนนะคะทุกคน